ไฮโซพกประธานวง พรประภาดีกรีทายาทรุ่นที่สามแห่งสยามกลการ อุตสาหกรรม กิจการชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ และอะไหล่เมืองไทย อีกทั้งยังเป็นหวานใจนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ไฮโซพกนั้นเป็นลูกชายคนโตของพรพินิจพรประภา เจ้าพ่อเครือโรงแรมดีไซน์สุดฮิตอย่างสยามสยาม โดยพรพินิจเป็นลูกชายของดรถาวร ผู้นำเข้ารถยนต์นิสสัน และเป็นผู้ก่อตั้งสยามกลการ ทั้งยังนำรถยนต์และผลิตเครื่องจักรกล และได้ขยายกิจการที่เกี่ยวข้องกันอีกหลายแขนง ส่วนใหญ่เป็นสินค้าชั้นนำในตลาดโลก เช่น เครื่องจักรกลหนักโคมัตสุ ลิฟต์บันไดเลื่อนฮิตาชิ เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดนตรีและเครื่องเสียงยามาฮ่า แบตเตอรี่ ยี เอส โช้คอัพ เค วาย บี และอะไหล่ชิ้นส่วนยานยนต์อื่นๆ เป็นต้น พรพินิจเป็นพี่น้องกับนักบริหารชื่อดังอย่างคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช พี่สาวคนโต ซึ่งได้แตกกิจการออกไปเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม เค พี เอ็น ที่มีทั้งกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อสังหาริมทรัพย์ และกิจการดนตรีและเอนเตอร์เทนเมนต์ และดรพรเทพพรประภาแห่งสยามนิสสันออโตโมบิล และสยามยามาฮ่าบิดาของไฮโซแพท ประกาศิตพรประภา ที่แต่ก่อนมีข่าวคราวกับสาวๆในวงการบันเทิงไม่น้อยหน้ากัน ก่อนจะลงเอยที่การสร้างครอบครัวกับสาวโมนภัสนันท์ทายาทสาวของเสี่ยห้างทองฮั่วเซ่งเฮง และไม่นานมานี้อั้มพัชราภาถึงกับต้องโพสต์ฟ้องให้แฟนคลับได้เห็น เพราะเจ้าตัวโดนไฮโซพกบ่นเรื่องเกมแบบข้ามคืน โดยระบุว่าวันว่างๆของอ้ำและอ้วน นั่งเก้าอี้ตัวโปรดตัวเดียวตัวเดิม เพื่อนสนิทไม่ควรเล่นเกมด้วยกัน อาจจะมีโดนบ่นข้ามคืนเหมือนอ้ำ เขาอยากให้เราเล่นแต่เราเป็นคนใจดีแฮชแท็กเล่นกับพี่เข้าใจเราต้องนิ่ง พร้อมกับโพสต์รูปและคลิปตอนโดนบ่น เนื่องจากไฮโซพกบอกว่าอ้ำเล่นเกมใจดีเกินไป สู้เขาไม่ได้ ขณะที่อ้ำก็ฟังไปขำไปเบาๆ พร้อมกับพูดว่าอ้ำขอโทษนะคะ อ้ำจะปรับปรุง อ้วนบ่นอ้ำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้อ้ำยังโดนบ่นอยู่เลย ทำยังไงดี อ้ำเล่นอะไรก็ไม่ถูกใจ อ้ำขอโทษนะคะ อ้ำผิดมหันต์นอกจากนี้ไฮโซพกยังเคยมอบของขวัญสุดหรูมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ยูโร ตีเป็นเงินไทย แปดแสนสี่พัน บาทให้นางเอกซุปตาร์อีกด้วย